สวัสดีครับพ่อพี่น้องผู้รับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับเนาะ เอากระเทินเข้ามานะครับก็ท้ายลงอีกตัวหนึงเนาะครับเนาะคลิปต่อๆกันเลยเนาะครับเนาะเป็น ปีศาจแดงนะครับปีศาจแดง PZ130 นะครับเนาะ เบิ่งรหัสอยู่ท้ายเพิ่นเนาะครับเนาะเอา นี่คือปีศาจแดงนะครับเนาะที่พ่อพันธุ์ที่ให้ลูกดีอีกตัวหนึ่งของ TJ9ฟาร์มเนาะครับเนาะของหมอโต่ง นี่ก็ เบิ่งครับเนื้อหนังโครงสร้างนี่ว่าแม่น <laughs> บ่แพ้ KF เลยนะครับโครงสร้างเพิ่น สีก็ดีนะครับเนาะ ปีศาจแดงนี่ครับอัปเดตล่าสุดนะครับเด้อ แต่ว่าเบิ่งลึงเบิ่งหยังเพิ่นก็สิส่งสีอันนี้แน่ก่อน KF แน่นิดนึงนะครับเนาะลึงมันสิย้อนก่อนนิดนึงนะครับผู้ใดมีแม่ ย่านๆอยู่แล้วก็ พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะหันเฮาอันนี้ได้ก็เบิ่งแข้งขาเนาะครับเนาะ เบิ่งปีศาจแดงนะครับหาง เบิ่งกกหางเพิ่น สุดยอดเลยนะครับเนาะ ตัวนี้ก็ให้ลูกดีคือกันนะครับเนาะ ผมก็สมไว้แม่นึงคือกันเนาะครับปีศาจแดงนี่นะครับเนาะ เบิ่งครับยืน อู้ สุดยอดเลยนะครับเนาะ เจ้าปีศาจแดงนะครับให้ลูกออกมาก็หลายตัวอยู่ผมก็ไปถ่ายลงน้ำบานก็หลายตัวอยู่ไอ้ที่ออกอยู่น้ำบานผมเนาะครับเนาะ เป็นผลงานของปีศาจแดงเนาะครับกับแม่บาซินโค้งสร้างไอ้ลูกกระทบบาซินโค้งสร้างเงี้ยก็มีเนาะครับเนาะ ที่ผมมาถ่าย ลงให้พ่อพี่น้องเบิ่ง นี่ครับคือปีศาจแดงเนาะครับ เป็นผลงานออกหลายคือกันนะครับบางตัวก็งามราคาหลักแสน หลายแสนก็มีนะครับเป็นแสนกว่าก็มีนะครับเห็นก็แล้วแต่แม่นะครับแม่ดีก็ธรรมดานะครับแม่โครงสร้างใหญ่สีดีๆก็ ลูกก็ราคาแพงได้นะครับเป็นตัวแม่ตัวหยังสินะครับงามๆนะครับเอา ก็พิจารณาเบิ่งนะครับว่าแม่เขาเป็นแบบใดนะครับเนาะ เอา ถ่ายปีศาจแดงแถมให้เบิ่งนำนะครับเนาะพ่อพี่น้องคลิปนี้ก็ อาจสิ บ่ยาวปานใดเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า สิถ่ายแต่ปีศาจแดง หรือตัวอื่นก็เดี๋ยวๆอาจสิเบิ่งก่อนนะครับมันก็มีแต่งัวนอนนะครับก็เลยบ่อยากอันนี้ปานใด เห็นปีศาจแดงเพิ่นยืนอยู่ข้างๆกันก็เลยถ่ายให้เบิ่งนำนะครับ เพื่อผู้ใดที่ผสมไว้อยากเห็นนะครับล่าสุด อัปเดตล่าสุดครับปีศาจแดงนะครับของ TJ9ฟาร์มนะครับเนาะ ผู้ใดสนใจน้ำเสื้อก็ สอบถามหมอใกล้บ้านนะครับเนาะก็น่าสิมีอยู่นะครับเนาะ เพราะว่าเป็นงัวดังของฟาร์มเพิ่นก็ดังนะครับอยู่เสมอ ดูครับเบิ่ง สุดยอดครับเบิ่งตะนอกครับ ตะนอกใหญ่ <laughs> ตะนอกนี่สูสีกับ KF พุ่นแหละครับตะนอกใหญ่เพิ่นทางใหญ่เพิ่น เบิ่งตัวนี้เพิ่นก็ ส่วนมากมันนอนนะครับเนาะก็เลย ถึงหลานกับไปไอ้นี่คุณตามเพิ่นก็ไปธุระเพิ่นนะครับ ก็เลยข้อมูลก็บ่ชัดปานใดก็ ถ่ายอัปเดตให้เบิ่งบรรยากาศในคอกเนาะครับ TJ9ฟาร์ม เดี๋ยวเพิ่นก็ต้องต่อเติมไอ้ คอกขึ้นอีกเนาะครับเพราะว่ามันสิมีงัวนำไอ้ให้เขามารีดอีกหลายโตเนาะครับเนาะเพราะเพิ่นเฮ็ดเป็นศูนย์รีดมาตรฐานเนาะครับก็เลย ขยายต่อเติม โรงเรือนอีกโอ้หลายคอกแห้งเนาะครับประมาณจัก มันสิ10คอกอยู่บ่เนาะครับนี่เห็นก็สร้างเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นะครับเนาะ บรรยากาศในคอก TJ9ฟาร์มเนาะครับเนาะ เอาถ่ายแถมเบิ่งอีกคลิปนึงเนาะครับเนาะคือปีศาจแดงเนาะครับเนาะนี่ เบิ่งถ่าย ก็อาจสิย้อนแสงแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อเพราะว่า ไปฟังผลไปยาก <laughs> ตัวนี้ก็ ซันจูเนียร์นะครับเนาะ รู้สึกว่าจะเป็นซันจูเนียร์นะครับ ของเฮียซันนะครับนะเพิ่นก็มารีดน้ำเสียอยู่นี่เลยหลักๆเลยเนาะครับเพิ่นบ่ได้เอาไป กล้ามเนื้อก็ดีขึ้นอยู่นะครับ ใหญ่ขึ้น ก่อนที่คลิปที่แล้วที่ผมมาถ่ายได้3 เดือน4 เดือนแล้วมั้งเนาะครับเนาะ รู้สึกว่าสิ เขาทาอยู่นะครับผู้ใดมีแม่แดงก็เอาไปใส่เบิ่งเนาะครับเนาะ ก็ให้ลูกแดงได้คือกันเนาะครับงัวโบด คืออย่างผมมีแม่โบดผมก็ใส่พ่อพันธุ์แดงเนาะครับมันก็ออกแดงได้คือกัน ผู้ใดมีแม่แดงก็เอาโบดไปใส่เนี่ยมันเป็นสายต่างๆเนาะครับสาย ที่มันบ่ค่อยมีในบ้านเฮาเนาะครับเฮาก็ เฮ็ดแปลกๆเบิ่งเนาะครับ ก็เอาถ่ายฝากพี่ฝากน้องนะครับ งัว ที่เอามารีดอยู่ในฟาร์มของTJ9ฟาร์มนะครับเนาะ ซันจูเนียร์นะครับสนใจน้ำเชื้อเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรลงนะครับอยู่ท้ายคลิปนี้นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับเด้อช่องบ้านไอตะวัน นะครับ สวัสดีครับ